ไข่เป็นอาหารที่ผู้คนส่วนใหญ่ชอบรับประทานกันเป็นอย่างมาก โดยรับประทานกันทั้งแบบสุก กึ่งสุกกึ่งดิบ หรือรับประทานกันแบบดิบๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการรับประทานตามความชอบของแต่ละบุคคล ทำให้ไข่เป็นที่นิยมและอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ที่มาจากไข่ไก่และไข่เป็ด และรองลงมาคือไข่นกกระทา ภายในไข่จะมี 3 ส่วนประกอบหลักคือ ไข่ขาว ไข่แดง และเปลือกไข่ ซึ่งใน 1 ฟองเป็นไข่ขาว 58% ไข่แดง 31% และเปลือกไข่ 11% ทั้ง 3 ส่วนประกอบนี้ยังมีการแบ่งออกมาเป็นส่วนต่างๆ เพิ่มเติมมาอีกนะ อย่างไข่ขาวก็จะมีไข่ขาวข้น ขั้วยึดไข่แดง เพื่อไม่ให้ไข่แดงเคลื่อนที่ ไข่ขาวเหลวขั้นใน ไข่ขาวข้นชั้นนอก และไข่ขาวใสชั้นนอก ส่วนต่อมาคือไข่แดง โดยเริ่มจากจุดกำเนิดที่ใช้ในการเจริญตัวอ่อน ท่อนำไข่ลำเลียงอาหาร จากไข่แดงไปยังตัวอ่อน ชั้นไข่แดงสีเข้มและจาง และเยื่อหุ้มไข่แดงที่ทำหน้าที่ในการหุ้มไข่เอาไว้ ส่วนประกอบสุดท้ายอย่างเปลือกไข่ก็จะมีเยื่อหุ้มเปลือกไข่เพื่อป้องกันการแพร่ของเชื้อจุลินทรีย์เข้าสู่เซลล์ เยื่อชั้นโปร่ง เปลือกชั้นนอก และเคลือบผิวไข่ จากที่ได้เห็นโครงสร้างของไข่กันไปแล้ว สงสัยกันไหมว่าแล้วปริมาณของไข่แต่ละแบบมีความแตกต่าง หรือเหมือนกันทุกฟองเลยหรือเปล่า งั้นรอดูตารางการเปรียบเทียบกันดีกว่า ดูจากตารางการเปรียบเทียบแล้ว จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันไม่มาก โดยแต่ละฟองแม้ว่าน้ำหนักจะมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ปริมาณเปอร์เซ็นต์ของ 3 ส่วนประกอบห่างกันไม่มากเลย เมื่อเปรียบกับไข่นกกระทา จะพบว่าน้ำหนักไข่ 30 กรัม จะมีปริมาณสัดส่วนของไข่ขาวและไข่แดง น้อยกว่าไข่ไก่และไข่เป็ดมาก แต่มีปริมาณของเปลือกมากกว่าถึง 7.6 ถึง 7.7% นอกจากโครงสร้างของไข่แล้ว ยังมีองค์ประกอบทางเคมีของไข่ไว้ให้ได้ศึกษากันอีกด้วยนะ โดยใช้ส่วนของไข่ในการคิดหาปริมาณของน้ำ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และเถ้าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ดังนี้ จากตารางจะเห็นได้ว่าในไข่ทั้งฟองมีปริมาณโปรตีน ไขมัน และเถ้าใกล้เคียงกัน ไข่ขาวจะมีโปรตีนในปริมาณสูง ในขณะที่ไขมันเกือบทั้งหมดอยู่ในไข่แดงนั่นเอง การรับประทานไข่ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการจากโปรตีน ไขมัน ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส วิตามิน B12 วิตามิน A และแร่ธาตุ โดยเหมาะสมสำหรับผู้ที่อยากควบคุมน้ำหนักและบุคคลที่ชอบรับประทานแล้ว แต่ก็ควรรับประทานให้พอเหมาะพอดีในแต่ละวัน อย่างน้อย 1-2 ฟองก็เพียงพอ มิฉะนั้นจากอาหารที่ดีต่อร่างกาย อาจจะกลายเป็นอาหารที่ทำให้เกิดโรคร้ายตามมาในอนาคตได้นะ